พร้อมยัง พร้อมยัง ฮะ พร้อม อะไรนั่น อะไรนั่น อะไรอะชี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ตกใจนึกว่าเห็บ พร้อมยัง พร้อมนานแล้วค่ะ ปึ๊บ ยังไม่แปดโมงนะชี้ จริงๆ ขั้นเขียว ขั้นเขียว ไม่แปดโมงเลย ชึบ ช้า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  เยอะนะ เพราะว่าไก่มันชิ้นใหญ่ เมื่อคืนพี่เจโทรมาถามว่าตลาดปิดสิบสี่วันแล้วครูกินอะไร ครูอยู่ยังไง โอ้ย จะไปยากอะไร ครูก็แบ่งไก่ชิมากิน <laughs> ก็ของชิ ตอนนั้นแม่อ้ำซื้อของชิมาไก่ชิ้นน่ะกิโลหนึ่งใช่ไหม มันได้เยอะอยู่ แม่อ้ำไปนับดูแล้วเหลือสิบสองถุง สิบสองชิ้น ของแม่อ้ำไก่เศษ ไก่เศษแม่อ้ำก็แบ่งได้ห้าถุง ใช่ไหม แบ่งได้ห้าถุง ทีนี้แม่อ้ำก็แบ่ง หารอีกจากห้าถุงก็เป็นสิบถุง เห็นไหม ยากตรงไหน เราไม่ได้เน้นเนื้อสัตว์ไง สวัสดีค่ะ มะม่วงนักเรียนก็เอามาให้ กินข้าวกับมะม่วงก็ได้ <laughs> แล้วตลาดก็ปิดเพิ่มเป็นสิบสี่วันไง ถูบ้านแล้วนะ แต่ว่าเหลือข้างบน ต้องรอให้ชิลงมาก่อนจะไปถู ชิชิไม่ต้องรีบโดดนะคะ ชิไม่ต้องรีบกระโดดนะ ช้าช้า อ่า ช้าช้า ดีมาก อ่า เอ้ย แดดสุดๆ วันนี้จะลืมเบาะชี้ไหมเนี่ย เบาะอยู่ในบ้านอะ ต้องเอาเบาะมาซัก ขอบคุณค่ะ ดาวร้อยกว่าดวงเลย เต็งเต็งเต็ง เอา แม่อ้ำส่งเสื้อให้ผิดหรือเปล่าไม่รู้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดาวทุกดวงเลยค่ะ มานี่มา วันนี้วันอะไร วันนี้วันอาทิตย์ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ มันนอนไก่แถลูก มันฮ้อนไหม อีแม่ฮ้อนแดดไหม มันนอนหนีอะไรวะ เออ ส่องผู้ชายก่อน แม่อ้ำส่งเสื้อให้ เอฟ ซี ผิดหรือเปล่าไม่รู้ หมายถึงผิดไซส์หรือเปล่าไม่รู้ จะเปลี่ยนโปรใหม่แล้วเนี่ย ต้องเอาเสื้อยืดออก มานี่มา มาใกล้ๆนี่แม่ เจ๊ ที่มานี่ ขึ้นมานี่ เออ เออ นอนทับไปเลย เออ อึ๊บ โอ้ย เก่งค่ะลูก เออ หนูมาแล้วค่ะ ไอจี้ก็เป็นเด็กดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อคืนหยิ่งนิดนึง เมื่อคืนง่วงนอน เมื่อคืนง่วงนอนก็เลยรำคาญแม่ วันนี้ วันนี้หายหยิ่งยังคะ เอา เอ้ย นอนตรงนี้แหละดีแล้ว มันร้อน แม่เนี่ยร้อน เชี่ยอาบแดดก็จริงแต่แม่ร้อน เช้ามาไม่หยิ่งแล้วค่ะ เมื่อคืนแม่ขึ้นไปก็นอนหันหลังนะ จะบอกให้ หันหลังให้เลย หยิ่งมาก เรียกเรียกเรามาง่ายไหม เมื่อคืนนี้ไม่มาเลยนะ ไม่ใช่ว่าจะสั่งได้ทุกครั้งนะคะขอโทษ แล้วแต่นะคะบางคนบอกว่าชิบอกง่ายสอนง่ายแล้วแต่อารมณ์นะคะ <laughs> ถ้ารำคาญแม่ขึ้นมานี่ ไม่ได้สนใจเด้อ อย่างวันนี้บอกง่ายไหมบอกค่อยๆค่อยๆเดินมาแล้วก็โดดใช่ไหมบอกง่ายเลย เมื่อกี้บอกให้เดินมาก็ยังเดินมาเลยอุ้ยเมื่อคืนก็ไม่ได้สนใจเด้อเขาง่วง แม่ลงมาทำงานขึ้นไปอีกแล้วนอนหันหลังให้นะคะไม่ได้สนใจนะ บทจะหยิ่งนี่หยิ่งมากเลยนะ ต้องอาบแดดค่ะตอนเช้ารับวิตามินดีค่ะ แม่อ้ำเนี่ยร้อนไม่กล้าออกไปแดดร้อน แดดแบบว่าสุดๆแต่ชิเขาต้องอาบ เมื่อเช้าไปนับถุงไก่ไงเพราะว่าตลาดเขาบอกว่าปิดสิบสี่วันก็เลยไปนับไก่ชิของแม่อ้ำมาอยู่ได้อยู่แล้ว ข้างบ้านก็ลงไข่ ไข่แผงหนึ่งก็สามสิบฟอง โอ้ยอยู่ได้ ก็เลยไปนับถุงไก่ชิเหลือสิบสองถุงโอเคอยู่เพราะว่าเขาปิดมาสองวันแล้วใช่ไหมถ้าปิดสิบสี่วันไก่ชิสิบสองถุงก็พอดี มันมีรถขายผักมาอยู่ช่วงเที่ยงช่วงบ่าย แม่ไม่ค่อยทันหรอก ขายเสื้อกันไหมล่ะลูก เอฟ ซี ตามหาชีทุกวันนะคะ หาชีไม่เจอ แม่อ้ำโพสต์ขายเสื้อเขาก็จะปิดกั้น มาถามแม่อ้ำทุกวันที่หาย แล้วก็ไปพิมพ์หาใหม่ค่ะว่าช่วงนี้แม่อ้ำจะโพสต์ขายเสื้อบ่อยๆแม่อ้ำอยากขายแม่อ้ำต้องเคลียร์ของออก มันมีแผนการต่อไปอยู่ ถ้าโพสต์ขายบ่อยเขาก็ยิ่งจะปิดกั้นเราไง เอฟ ซี ก็จะไม่เห็นชี้ วันนี้อาจจะเห็น พรุ่งนี้อาจจะไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าชี้อ่ะ อ่า จะโพสต์ทุกวัน ต้องจำไว้ว่าต้องมีไลฟ์สดทุกวัน ถ้าเกิดหายไปวันสองวันผิดปกติแล้วค่ะ ต้องเข้าไปพิมพ์หา เข้าไปพิมพ์หาใหม่ <laughs> อะไรอะลูก อย่าไปเลียพื้นมั่วนะคะ ช่วงนี้ยิ่งโควิดอยู่ ถ้าเกิดท้องเสียมาเลยยุ่งเลย ไม่ใช่ว่าได้กลิ่นอะไรแล้วก็ไปเลียนะ ไม่เอานะลูกนะ อ่า เผื่อจิ้งจกเผื่อหนูมันฉี่ไว้อย่างเงี้ยค่ะ สกปรก อ้าว ปากเริ่มค้างบนเขี้ยวแล้วเริ่มรำคาญแม่แล้ว ไปขายเสื้อต่อไหม มีอารมณ์ไหม มีอารมณ์ไหม ฮะ อารมณ์เริ่มขุ่นแล้วค่ะ ปากค้างบนเขี้ยวแล้วค่ะ เอาแล้ว หงุดหงิดเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ได้พูดอะไรผิดนะ จี้นี่เข้าไวทองหรือเปล่าฮะ อารมณ์แปรปรวนเข้าไวทองฮะ ไวทองแล้วเหรอ ฮะ โอ้หยิ่ง เมื่อคืนหยิ่งมากเลย แม่เลิกงานขึ้นไปประมาณสี่ห้าทุ่ม นอนหันหลังให้เลยนะ ไม่สนใจเลยค่ะ แม่เล่น ติ๊กต็อก ก็ไม่สนใจเลยค่ะ ปกตินี่ไม่ได้เลย ปกติต้องสั่งแม่นอน โอ้เมื่อคืนไม่ได้สนใจแม่เลยนะ มีขี้ตาปะลูก ไปขายเสื้อไหม ฮะ ไปขายเสื้อต่อไหมคะ ชิไม่มีอารมณ์เหรอลูก มันเช้าไป เออ ไม่มีอารมณ์ค่ะเช้า ช่วงนี้เป็นช่วงอาบแดดค่ะ เป็นช่วงอาบแดด ถ้างั้นเดี๋ยวแม่อ้ำไปอาบน้ำทำงานดีกว่า ที่อาบแดดไปนะลูกนะ ถ้าแม่อ้ำส่งเสื้อให้ใครผิด ผิดไซส์ผิดแบบบอกแม่อ้ำนะคะ แม่อ้ำเปลี่ยนให้ โอ้ย อุตส่าห์แบบว่าตั้งใจที่จะไม่ผิด <laughs> <laughs> ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าพูดพูดไม่เข้าหูเขา ถ้าพูดไม่เข้าหูเขาก็อารมณ์เสียใส่เลย โอ้ยังโชคดีนะคะ ที่ชีพูดไม่ได้ โอ้ยแต่ชีพูดได้นี่นะ ไม่ต้องทำงานทำการกันแล้วค่ะ ทะเลาะกันทั้งวัน เนี่ยเป็นความโชคดีที่พูดไม่ได้ ชีอาบแดดไปนะคะ แม่รีบทำงานก่อน ใครจะเอาเสื้อก็สั่งแม่อ้ำมาโอ้ยโปโลแม่อ้ำส่งฟรีนะโปโลอ่ะ ไปแล้วค่ะ